ไอ้พวกบ้านี่เล่นน้ำกระโปงจริงเลย ดีนะที่หลบทันเนี่ยเฮ้ย
พี่ฮาด พี่ฮาดเกิดราศีอะไรอ่ะ
ถามทำไมจะดูดวงให้พี่ฮาดเหรอ
ใช่
ราศีมีนน่ะ
ราศีมีนก็ปลาน่ะสิ
ใช่
ปลาก็ต้องอยู่ในน้ำ
ใช่
พวกเรา
เย้
เฮ้ยบอกให้หยุด โอ้บอกให้หยุด โอ้ย
อ๋อจะเหนียวเลย
ดูกระป๋อง
ตาไปยุ
วันตาน้อง
เอ้ยพี่มานั่งทำตา
ปิด
น้องอายุ30นะ30คือยังสุข
ไม่เอาเดี๋ยว
ป้าป่วยยังมองตาแป๋วคุณแป้งตาบอดไปไหนเลยจ้า
นี่วันนี้เป็นวันตาเจ็บแห่งชาติเขาห้ามสาดน้ำเด็ดขาดเลยฉันตาเจ็บมาก
มีด้วยว่าวันตาเจ็บแห่งชาติ
ห้ามสาดห้ามสาดเขาห้ามสาดน้ำห้ามสาดน้ำคนตาเจ็บเด็ดขาดเลยเด็ดขาดเขาห้ามเด็ดขาดเลย เขาห้ามเขาห้าม
พี่แป้งทอดนี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยติ๊งต้องชะมัดญาติเลย
นี่แน่ เป็นไงเหมียวหายร้อนไหม
หาย
โอ้ my god
เอากำลังกายขึ้นบ้าน
พี่เจน
ไอ้ปิ๊ก
เห็นพี่แป้งเปล่าพี่
เห็นไปแวบๆเมื่อกี้นี่เอง ไอ้ปิ๊กเกิดราศีอะไรอ่ะ
ไม่บอก
โอ้โหเฮ้ย
เต็งเลยอ่ะ
พี่เจนเกิดราศีอะไรอ่ะ
เจนเหรอพี่จิก แล้วตกลงปิ๊กอ่ะเกิดราศีอะไร
ไม่บอก
โอ้ย
พี่ ช่างมันเถอะ ช่างมันเรื่องมาก
โอ้ย จากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้ามาเลยกันนั้น
เป็นเด็กปั๊ม
รถตาม เขาว่ากันมาพร้อม
อาจจะข้าวเหนียวมันมาพร้อมกัน
เดี๋ยวเฮ้ยสงสัยจะเป็นวันตาเจ็บแห่งชาติจริงๆว่ะ เฮ้ยไอ้รวยมึงเป็นไรวะ
ตาเจ็บ
โอ้ ตาเจ็บ
โดนน้ำไม่ได้
โอ้
ห้ามสาด
โอ้ โชคดีโชคดีโชคดีไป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 เฮ้ยรวยเอาตังค์ตกเว้ย
ไหนปะ ไหนปะ ไหนอะ
เชื่อด้วย
เฮ้ย
โกหกโกหกฮะโกหกโดนจับ
ถามพี่